สวัสดีครับ พบกับ เดอะขลัง Channel สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมียันนะดีๆมาฝากท่านอีกเช่นเคยนะครับ ยันนะที่ผมจะนำมาให้ท่านได้ดูได้ชมกันเนี่ยก็จะมี2ยันด้วยกัน ยันที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นณวนเวียนสำหรับยันที่สองเนี่ยก็จะเป็นณเวียน ชื่อเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าสรรพคุณในการใช้เนี่ยก็จะแตกต่างกันสำหรับณวนเวียนเนี่ยก็จะใช้ทางด้าน เมตตามหาเสน่ห์นะครับใช้ลงผงผัดหน้าเป็นเมตตามหานิยมเนี่ยดีนักแล สาวเห็นสาวหลงชายเห็นชายรักวนไปเวียนมาอยู่กับเราเนี่ยแหละครับตอนนี้ก็จะเป็นกระแสที่ ดังหน่อยนะครับสำหรับ นะแปลกๆเนี่ยแต่ว่านะของผมเนี่ยที่จะมาให้ท่านได้ดูได้ชมเนี่ยก็จะเป็นนะที่ผมศึกษามาจากตำรับตำราโดยแท้จริงนะครับไม่ได้เป็น ยันนะมั่วๆที่คิดขึ้นมาเองหรือว่า นำมา เขียนเอง นำมาเสกเองโดยที่ไม่ได้ศึกษาร่ำเรียนมานะครับสำหรับ วิชาอาคมต่างๆเนี่ย ครูบาอาจารย์ผมก็เคยประสิทธิ์เอาไว้นะครับตั้งแต่สมัยผมเนี่ย อายุ 18-19 แล้วครับ ผมเนี่ยก็จะร่ำเรียน วิชามาจากอาจารย์ตู้นะครับซึ่งท่านจะเป็นศิษย์ของ พ่อเที่ยงน่วมมานา เป็นศิษย์รักเลยก็ว่าได้นะครับท่านก็เคยเล่าให้ผมฟังสมัยที่ท่านได้ไปศึกษาวิชาอาคมกับ พ่อเที่ยงเนี่ยแหละครับ ก็ มีเหตุการณ์ต่างๆนานาเนี่ยที่ท่านเล่าให้ผมได้ฟังเอาไว้เนี่ยก็เยอะพอสมควรนะครับ <laughs> แต่ว่า ใครที่ สนใจศึกษาเรื่องของ ยันหรือว่าคาถาอาคมเนี่ยก็เชิญมาได้นะครับเชิญ ติดตามได้ที่ช่องของผมนะครับช่องของผมเปลี่ยนใหม่นะครับจากนาทีต้องมนเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเดอะขลังเนี่ยแหละครับ สำหรับชื่อนี้เนี่ยก็คงไม่เปลี่ยนแล้วนะครับเดอะขลังนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เข้าเรื่องกันต่อเลยครับสำหรับ นะที่ผมจะเขียนนี่ก็จะเป็นสองนะนะครับ ที่กล่าวไปแล้วก็คือณวนเวียนนะครับ ก็จะมีการใช้ ลงผงผัดหน้าเป็นเมตตามหาเสน่ห์มหานิยม ใครเห็นใครชม ใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครรักนี่แหละครับเขาเรียกว่าณวนเวียน ส่วนณอีกตัวหนึ่งก็คือณเวียนนะครับณเวียนเนี่ยก็จะมีอานุภาพมากนัก ถ้า คนใช้ ดีๆนะครับ ใช้เก่งใช้เป็นเนี่ยสำหรับยันณเวียนตัวเนี้ย วัวหาย ควายหาย ทาสหาย หรือว่าคนขโมยของไปเนี่ย ให้ลงณตัวเนี้ยตรงรอยตีนมัน มันจะไปไหนไม่รอดเลย ต้องกลับมาหาเรา เอามาคืนเราดีนักแล ยันณเวียนนี้เนี่ยก็เป็นยันนะโบราณนะครับ ที่ครูบาอาจารย์ในยุคเก่าก่อนเนี่ยท่านได้บันทึกเอาไว้ แล้วก็จะมีพระเกจิอาจารย์บางรูปเนี่ยนำไปใช้นะครับ เราก็เคยได้ยินได้ฟังกันว่ามี ขโมยเนี่ยเข้าไปขโมยของภายในวัดเนี่ย ขโมยเงินขโมยของอะไรต่างๆ นานาเนี่ยแล้วก็จะ กลับไม่ได้นะครับ จะหนีออกมาจากวัดไม่ได้ จะเดินวนไปเวียนมาเนี่ยจนถึงเช้าเลยเนี่ยจนมีผู้มาพบมาเห็นเนี่ย ครูบาอาจารย์หรือว่าพระเกจิอาจารย์ในสมัยนั้นเนี่ยท่านก็ลงณเวียนตัวนี้เอาไว้เนี่ยแหละครับ ขโมยกระโจนถึงได้ไปไหนไม่รอดวนไปเวียนมาก็เดินกลับมาอยู่ที่เดิมเนี่ยออกจากวัดไม่ได้ ผมว่าคงจะใช้ณตัวนี้แหละครับ คือณเวียนเนี่ยแหละ กำกับเอาไว้ สำหรับการเขียนเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเขียนให้ท่านได้ดูได้ชมกันเลยนะครับสำหรับณแรกนี้ก็คือเป็นณวนเวียนก็ ให้ท่านได้ชมกันเลยนะครับณต่อไปก็คือณเวียนครับ เชิญชมได้เลยครับสำหรับการเขียนณทั้งสองตัวนี้
ณวนณเวียนณหันเสียนเวียนมหากู อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะณวนณเวียนณหันเสียนเวียนมหากู อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะณวนณเวียนณหันเสียนเวียนมหากู อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ มานิมามามาหากู นะมึงนะ มานะมึงมาหากู มาสมมาสู่มาอยู่ร่วมชายคา นะมึงนะ อุปเทในการใช้ ณวนเวียนนี้ใช้ลงผงผัดหน้าเป็นเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมใครเห็นใครชมใครเห็นใครชอบใครเห็นใครหลงใครเห็นใครรัก เป็นเสน่ห์เมตตาแก่เพศตรงข้ามดีนักแล นะวนนะเวียนนะหันเสียนนะเวียนมหากูนะกาโรโหติสัมภโวนะวนนะเวียนนะหันเสียนนะเวียนมหากูนะกาโลโหติสัมภโวนะวนนะเวียนนะหันเสียนนะเวียนมหากูนะกาโลโหติสัมภโวอะ สัง วิ สุ โรปุ สะ ภุ พะ นะเวียนนะวนนะวนนะเวียนนะหันเสียนมหากูนะมึงนะ อุปเทในการใช้ณเวียนนี้มีอานุภาพมากนัก ถ้าคนใช้ ทาสวัวควายหนีหายหรือคนขโมยของไปให้ลงณตัวนี้ ตรงรอยตีนมันมันจะไปมิรอดเลยต้องกลับมาหาเราเอามาคืนเราแล
นี่แหละครับก็คือณวนเวียนและณเวียน การใช้แตกต่างกัน การเขียนก็แตกต่างกันนะครับ สำหรับ คาถาเนี่ย คาถาปลุกเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับจะไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่แต่ว่าอานุภาพในการใช้เนี่ยก็จะแตกต่างกันมาก ใครที่สนใจ ศึกษาก็ลองหัดเขียนกันดูได้นะครับเขียนไม่ยากนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมเนี่ยก็ชอบที่จะนำ ยันนะต่างๆเนี่ยมาให้ท่านได้ดูได้ชมกันแล้วก็ได้ศึกษากันนะครับเพราะว่าจะเป็นยันนะที่ค่อนข้างเขียนง่ายนะครับหัดเขียน หัดท่องเนี่ยจะไม่ยากและคาถาเนี่ยก็จะมีไม่มากด้วย เราก็นำมาหัดเขียนหัดใช้เองเนี่ย ดีครับสมัยโบราณเนี่ยครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยก็จะมีน้อยมากๆนะครับเขาก็จะศึกษา จากครูบาอาจารย์เนี่ยแล้วก็นำมาใช้กันเองภายใน ครอบครัวนะครับก็จะ เป็นการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นอะไรประมาณนี้แหละครับแล้วก็จะมีครูบาอาจารย์เนี่ยบางท่านเนี่ยก็ได้บันทึกเอาไว้ให้พวกเราเนี่ยรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย ได้ศึกษาเล่าเรียนกันก็ถือว่าเป็นพระคุณ มากเลยนะครับที่ครูบาอาจารย์ท่านเนี่ยได้บันทึกเอาไว้ถ้าท่านไม่บันทึกเอาไว้เนี่ยเราก็คงไม่มีโอกาสได้เรียนได้ศึกษากันหรอกครับ ยันนะต่างๆเนี่ยหรือว่าพระคาถาต่างๆเนี่ยที่ผมนำมาให้ท่านได้ดูได้ชมกันเนี่ยท่านสบายใจได้เลยนะครับว่าผมไม่ได้มั่วขึ้นมาไม่ได้คิดขึ้นมาผมก็จะศึกษามาจากตำรับตำราเก่าๆเนี่ยแหละครับทั้งที่ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านได้บันทึกเอาไว้ให้แล้วก็จากในหนังสือต่างๆเนี่ยผมก็หา มาศึกษาแล้วก็นำมาให้ท่าน ได้ดูได้ชมได้ศึกษากันเนี่ยแหละครับรับประกันได้เลยนะครับว่าเป็น ยันแท้ๆยันนะแท้ๆพระคาถาแท้ๆเนี่ยที่ผมนำมาให้ท่านได้ศึกษากันเนี่ยผมรับประกันได้เลยครับว่าเป็นของแท้ที่ครูบาอาจารย์ท่านบันทึกเอาไว้ศึกษากันได้อย่างสบายใจเลยนะครับ ยันนะต่างๆคาถาต่างๆเนี่ยก็มีพุทธคุณที่แตกต่างกันเราก็ลองนำมาใช้นะครับว่าณต่างๆเนี่ยจะดีทางไหนหัดเขียนหัดท่องหัดบ่นแล้วก็นำมาใช้แต่ละณ อนาคตเนี่ย ท่านเรียนเก่งๆศึกษาเก่งๆหาความรู้เก่งๆแล้วเนี่ยอนาคตเนี่ยท่านก็อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ ได้เลยนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยก็คงไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์ใครนะครับหลายๆท่านเนี่ยก็สอบถามมาว่าผม สอนไหมสอนการเขียนยันไหมสอนคาถาอาคมอะไรต่างๆไหมผมก็ บอกตรงนี้เลยนะครับว่าผมไม่ได้เปิดสำนัก ไม่ได้เปิดสอนใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ได้ทำพิธีใดๆทั้งสิ้นผมก็จะเป็นคนที่ชอบคาถาอาคมต่างๆยันต่างๆเนี่ยชอบมานานนะครับแล้วก็ร่ำเรียนมาตั้งแต่อายุ 18-19 เนี่ยแหละครับจนอาจารย์ผมเนี่ยเสียชีวิตไปก็ ตอนผมอายุ 21 นะครับแล้วผมก็จะศึกษาหาตำรับตำรามาอ่านมาศึกษามาเขียน มาท่องมาบ่นเองนะครับ ตั้งแต่นั้นก็ไม่ได้ศึกษากับครูบาอาจารย์ท่านใดนะครับแต่ว่าจะไปสักยันต์กับครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับ อย่างเช่น พ่อหวิน แห่งนครป่าหมากอาจารย์ทองตลาดพลูก็เป็นอาจารย์ล่าสุดนะครับแล้วก็อาจารย์ณรงค์ตลิ่งชัน ก็ประมาณสัก 2-3 อาจารย์เนี่ยนะครับที่ผมไปสักมาเพิ่มเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนกับท่านหรอกครับก็ไปสักกับท่านอย่างเดียว ก็ ถือว่าเราเนี่ยมีครูบาอาจารย์คอยคุ้มครองเนี่ยก็ดีที่สุดแล้วครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วย ช่วยกันกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปของผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ